ทุกคืน เสียงฝีเท้าเงียบๆจะดังขึ้นหน้าห้องของฉันประตูเปิดออกช้าๆและพ่อสามีก็พูดประโยคเดิม ไปอาบน้ำเถอะตอนแรกฉันคิดว่าแค่เรื่องธรรมดาแต่คืนหนึ่งฉันถึงได้รู้ว่า เบื้องหลังคำพูดนั้นมีความลับบางอย่างที่ทำให้ฉันแทบหยุดหายใจคืนนั้นอากาศเย็นผิดปกติฝนโปรยบางเบาเสียงหยดน้ำกระทบหลังคาดังเป็นจังหวะฉันนั่งอยู่บนเตียงมือกอดผ้าห่มแน่น แสงไฟจากโคมข้างเตียงส่องสลัวสลัวเสียงฝีเท้าดังขึ้นหน้าห้อง ช้าๆหนักแน่นและคุ้นเคยฉันหายใจติดขัดหัวใจเต้นแรงขึ้นทุกที เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้น หนูเปิดประตูให้พ่อหน่อยเสียงนั้นดังขึ้นชัดเจน เป็นเสียงของพ่อสามีฉันลังเลมือสั่นกลิ่นยาหมักจางๆลอยมาแตะจมูก ฉันเปิดประตูเพียงแง้มเดียวชายชราในชุดนอนสีเทายืนอยู่ตรงหน้าแววตาเขาดูเหนื่อยล้าแต่เต็มไปด้วยบางสิ่งที่ฉันอ่านไม่ออกไปอาบน้ำเถอะหนูจะได้หลับสบายเขาพูดด้วยเสียงเรียบฉันสะดุ้งพูดไม่ออก บรรยากาศในห้องเหมือนหยุดนิ่ง มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบกระจกดังเบาๆพ่อสามีไม่ขยับยังคงยืนอยู่ที่เดิมฉันรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างเย็นเยือกจนขนลุกหัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก ฉันพยายามยิ้มพ่อหนูอาบแล้วค่ะเสียงฉันสั่นแต่เขายังคงมองมาไม่พูดไม่ขยับสายตานั้นเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่เศร้าอ่อนโยน และลึกลับจากนั้นเขาเพียงพยักหน้าหมุนตัวกลับช้าๆแล้วเดินออกไปเสียงประตูปิดลงอย่างแผ่วเบา กลิ่นยาหมักยังคงลอยอยู่ในอากาศฉันนั่งนิ่งรู้สึกเหมือนมีบางสิ่งยังอยู่ในห้อง หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเสียงฝนแรงขึ้นราวกับจะกลบเสียงในหัวฉันคืนนั้นฉันไม่อาจหลับได้ในความมืดฉันได้ยินเสียงฝีเท้าอีกครั้งใกล้เข้ามาและเสียงที่คุ้นเคยเอ่ยขึ้นอีกครั้งจากหน้าห้องไปอาบน้ำเถอะฉันรีบคว้าผ้าห่มมาคลุมทั้งตัวมือสั่นจนจับขอบผ้าแน่น เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆช้าแต่ชัดเจน หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิดทุกเสียงในบ้านเงียบลงเหลือเพียงเสียงฝนที่กระทบหลังคาเสียงนั้นหยุดอยู่ตรงหน้าประตู เงาใต้ช่องไฟดูคล้ายปลายเท้าฉันกลั้นหายใจแสงฟ้าแลบจากนอกหน้าต่างส่องเข้ามาทำให้เห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่จริงๆฉันไม่กล้าขยับเสียงเรียกดังขึ้นอีกครั้ง ไปอาบน้ำเถอะหนูจะไม่ป่วย น้ำเสียงนั้นอ่อนโยนเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้มีบางอย่างในน้ำเสียงที่ต่างไป มันเย็น แห้ง และแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบจากอีกโลกหนึ่ง ฉันรวบรวมความกล้า ค่อยๆลุกขึ้นเดินไปที่ประตู มือสั่นจนจับลูกบิดแทบไม่อยู่ เมื่อเปิดประตูออก ทางเดินยาวมืดสนิท ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เพียงกลิ่นยาหม่องที่ยังลอยอ้อยอิง และเสื้อคลุมเก่าของพ่อสามีที่แขวนอยู่บนเก้าอี้ ฉันก้าวถอยหลัง หัวใจเต้นแรง สมองสับสนระหว่างความจริงกับสิ่งที่เห็น เพราะพ่อสามีของฉัน เสียชีวิตไปแล้วเมื่อสองเดือนก่อน แต่ทุกคืนในเวลานี้ เขายังคงมาที่หน้าห้อง พูดคำเดิมซ้ำๆ ไปอาบน้ำเถอะ ฉันทรุดตัวลงกับพื้น น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว หัวใจเต็มไปด้วยทั้งความกลัวและความสงสาร กลิ่นยาหม่องนั้นยังอบอวลเหมือนเขายังอยู่ตรงนี้ ฉันยกมือไหว้เบาๆ พยายามเรียกสติ พ่อ ถ้าพ่อห่วงหนูไม่เป็นไรแล้วนะคะ เสียงฉันแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ลมเย็นพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่าง ม่านไหวเบาๆเหมือนมีใครจับ หลอดไฟบนเพดานกระพริบชั่วครู่ จากนั้นทุกอย่างก็ตกอยู่ในความเงียบ ฉันหลับตาสูดลมหายใจลึก แต่แล้วเสียงเปิดประตูห้องน้ำก็ดังขึ้น ประตูที่อยู่หลังฉัน ทั้งที่ฉันอยู่คนเดียวในห้อง ฉันหันกลับทันที ประตูห้องน้ำเปิดออกครึ่งหนึ่ง ไอน้ำลอยออกมาจางๆ แสงไฟข้างในส่องลอดออกมาสีเหลืองอ่อน ในกระจกเงาที่ติดผนัง ฉันเห็นภาพของตัวเอง แต่ด้านหลังฉันกลับมีเงาของชายชราคนหนึ่ง ยืนอยู่เงียบๆมองมาด้วยแววตาอ่อนโยน พ่อฉันเอ่ยเบาๆ เสียงตอบกลับนั้นดังขึ้นแผ่วๆ หนูอย่าลืมดูแลตัวเองนะพ่อเป็นห่วง ฉันยืนนิ่งน้ำตาไหลพราก หัวใจอบอุ่นแปลกประหลาด เหมือนเขามาเพียงเพื่อบอกลา แล้วไอน้ำในห้องน้ำก็ค่อยๆจางหาย เงาในกระจกค่อยๆเลือนลับไป เหลือเพียงกลิ่นยาหม่องและความเงียบงัน คืนนั้นฉันเปิดประตูหน้าต่าง มองออกไปยังท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยฝน รู้สึกได้ถึงสายลมที่พัดผ่าน เหมือนมืออ่อนโยนของพ่อสามี กำลังลูบศีรษะฉันอย่างห่วงใยฉันยืนอยู่นานมองสายฝนที่ตกไม่หยุด เสียงฟ้าร้องดังไกลๆเหมือนเสียงสะท้อนของอดีต ภาพวันสุดท้ายก่อนพ่อสามีเสียชีวิตย้อนกลับมาในหัว วันที่เขายังยิ้มแม้จะนอนอยู่บนเตียงคนไข้ อย่าลืมกินข้าวนะลูกเขาพูดในวันนั้น คำพูดเรียบง่ายแต่แฝงด้วยความอบอุ่น ฉันเพียงพยักหน้าน้ำตาคลอเบา ไม่คิดเลยว่ามันจะเป็นประโยคสุดท้าย หลังจากเขาจากไป บ้านหลังนี้ก็เงียบงัน ทุกมุมยังคงมีกลิ่นยาหม่อง รูปถ่ายของเขาวางอยู่บนหิ้งพระตรงหัวบันได ตั้งแต่นั้นมาทุกคืนเวลาเดิม เสียงฝีเท้าเบาๆจะดังขึ้นตรงหน้าห้องฉัน คำพูดเดิมๆจะดังขึ้นด้วยเสียงที่อ่อนโยน ไปอาบน้ำเถอะ ฉันเริ่มเข้าใจ บางทีเขาอาจไม่ได้ต้องการหลอกหลอน แต่ต้องการดูแล เหมือนที่เคยทำตอนยังมีชีวิตอยู่ วันต่อมาฉันตัดสินใจจุดธูปหน้ารูปของเขา มือสั่นเล็กน้อยเมื่อไฟปลายธูปเริ่มลุก พ่อหนูรู้แล้วค่ะว่าพ่อยังอยู่ แต่พ่อไม่ต้องห่วงหนูจะดูแลตัวเอง ลมเย็นพัดเข้ามาอีกครั้ง เปลวไฟไหวเบาๆแล้วค่อยดับลงอย่างสงบ กลิ่นยาหม่องหายไปพร้อมกับความหนักในใจ คืนนั้นไม่มีเสียงฝีเท้าอีก ไม่มีคำพูดซ้ำๆจากหน้าห้อง มีเพียงความสงบ และความรู้สึกว่าเขาได้พักแล้ว แต่ในบางคืนที่ฝนตก ฉันยังคงได้กลิ่นยาหม่องจางๆ และเสียงที่แผ่วเบา เหมือนเสียงของใครบางคน กระซิบเตือนจากอีกฟากหนึ่งของโลกว่า ไปอาบน้ำเถอะหนูจะได้หลับสบาย ฉันยิ้มทั้งน้ำตา เสียงนั้นอ่อนโยนจนหัวใจอบอุ่น เหมือนมีใครคอยปกป้องอยู่ในเงามืดของบ้านหลังเก่า คืนต่อมาท้องฟ้าปลอดโปร่ง แต่ฉันยังคงนั่งมองหน้าต่าง สายลมอ่อนๆพัดเข้ามากลิ่นดินหลังฝนยังคงหอมสดชื่น ฉันรู้สึกได้ถึงความสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน บ้านหลังนี้ไม่เงียบเหงาอีกต่อไป เหมือนมีบางสิ่งอยู่รอบตัว อบอุ่น และคุ้นเคย ฉันเริ่มดูแลห้องของพ่อสามีให้สะอาดอยู่เสมอ จัดดอกไม้ใส่แจกันใหม่ทุกวันพระ เปิดหน้าต่างให้แสงแดดส่องเข้ามา ให้บ้านไม่เย็นและเงียบจนเกินไป ทุกครั้งที่ยืนตรงหน้ารูปถ่ายของเขา ฉันจะเห็นรอยยิ้มในกรอบรูปนั้น รอยยิ้มที่เคยอบอุ่นที่สุดในชีวิตฉัน มันเหมือนยังคงอยู่ไม่เคยจากไปไหน บางคืนฉันฝัน ฝันว่าพ่อสามีเดินเข้ามาในห้อง ในฝันนั้นเขายังพูดประโยคเดิม ไปอาบน้ำเถอะหนูจะได้หลับสบาย แต่ครั้งนี้ฉันไม่กลัว ฉันเพียงยิ้มให้เขา และตอบกลับด้วยเสียงที่มั่นคง ข้าพ่อหนูจะดูแลตัวเองดีๆ แล้วเขาก็ยิ้ม ก่อนจะค่อยๆเดินหายไปในแสงสว่าง อุ่นละมุนและสงบ เมื่อฉันสะดุ้งตื่น แสงเช้าส่องผ่านผ้าม่านเข้ามา ฉันรู้ว่าเขาไม่มาอีกแล้ว แต่ความรักและความห่วงใยของเขา ยังคงอยู่ในทุกลมหายใจของบ้านหลังนี้เช้าวันนั้นฉันลุกขึ้นช้าๆ อากาศสดใสมีแสงอาทิตย์ส่องลอดเข้ามาทางหน้าต่าง กลิ่นหอมของกาแฟลอยอยู่ในอากาศ ทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมาย ฉันมองไปที่หิ้งพระ รูปถ่ายของพ่อสามียังคงอยู่ในกรอบเดิม แต่วันนี้รอยยิ้มของเขาดูอบอุ่นกว่าที่เคย เหมือนกำลังบอกฉันว่าลูกทำได้ดีแล้ว ฉันก้มลงกราบเบาๆ ขอบคุณนะคะพ่อหนูจะไม่ลืมความรักของพ่อเลย คำพูดนั้นหลุดออกมาพร้อมกับน้ำตาแห่งความซาบซึ้ง มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความกลัวอีกต่อไป ตั้งแต่วันนั้นฉันไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ทุกครั้งที่เหนื่อยฉันจะนึกถึงแววตาอ่อนโยนของเขา คำพูดง่ายๆของคนที่จากไป กลับกลายเป็นพลังให้ฉันใช้ชีวิตต่ออย่างเข้มแข็ง หลายปีผ่านไป บ้านหลังเก่ายังคงอยู่ในสภาพเดิม ต้นมะม่วงข้างรั้วยังออกผลเหมือนทุกปี และทุกครั้งที่ฝนตกลงมาในยามค่ำคืน ฉันยังคงได้กลิ่นยาหม่องจางๆ ลอยมากับสายลมจากทางระเบียง มันไม่ได้น่ากลัว แต่มันคือการมาเยือนของความห่วงใย ฉันยิ้มเสมอเมื่อได้กลิ่นนั้น เพราะฉันรู้ว่า เขายังอยู่ตรงนี้ ในบ้านหลังนี้ ในความทรงจำ และในหัวใจของฉันตลอดไปฤดูฝนวนกลับมาอีกครั้ง เสียงฝนตกกระทบหลังคาดังแผ่วเบา ฉันนั่งอยู่ที่เดิมตรงริมหน้าต่าง จิบชาร้อนมองเม็ดฝนที่กะกระจก เวลาผ่านไปมากจนบ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความทรงจำ ทุกมุมของบ้านมีเรื่องราวของพ่อสามี โต๊ะไม้เก่าที่เขาชอบนั่ง เก้าอี้โยกที่ยังส่งเสียงเอียดเบาๆเมื่อมีลมพัด ฉันไม่ได้กลัวความเงียบอีกต่อไป เพราะในความเงียบนั้น ฉันได้ยินเสียงอบอุ่นที่คุ้นเคย เสียงที่พูดกับฉันทุกคืนในอดีต บางครั้งฉันก็เผลอพูดออกไปเบาๆ เพราะวันนี้หนูอาบน้ำแล้วนะคะ แล้วหัวใจก็รู้สึกอุ่นขึ้นอย่างบอกไม่ถูก เหมือนคำพูดนั้นได้เดินทางไปถึงเขา ฉันเริ่มสอนลูกๆให้รู้จักความกตัญญู เล่าเรื่องของพ่อสามีให้พวกเขาฟัง เล่าอย่างอ่อนโยน ให้พวกเขารู้ว่าความรักของผู้ใหญ่ไม่เคยหายไปไหน คืนหนึ่งหลังจากฝนตกหนัก ฉันฝันเห็นพ่อสามียืนอยู่ใต้ต้นมะม่วง เขามองมาทางฉันด้วยรอยยิ้ม ในมือเขาถือขันน้ำ เขาเดินเข้ามาใกล้แล้วพูดเสียงเบา พ่อจะไปแล้วนะลูกหนูไม่ต้องห่วงแล้ว ฉันยืนนิ่งน้ำตาไหลอาบแก้ม พยายามยื่นมือออกไปแต่จับต้องไม่ได้ ก่อนที่เขาจะหายไป เขายิ้มอีกครั้ง อย่าลืมดูแลตัวเองนะลูก พ่อดีใจที่หนูไม่กลัวอีกต่อไปแล้ว ฉันสะดุ้งตื่นกลางดึก ห้องเงียบสนิท แต่กลิ่นยาหมักหอมอ่อนๆยังคงลอยอยู่รอบตัว และเสียงสายฝนที่ตกข้างนอก ชวนให้ฉันรู้ว่า บางคนจากไปแล้ว แต่ความรักของเขา ไม่เคยจากเราเลยจริงๆเช้าวันต่อมาท้องฟ้าโปร่งใสไร้เมฆ แสงแดดอุ่นส่องลอดผ่านม่านบางๆ ฉันรู้สึกเบาในใจ เหมือนภาระบางอย่างได้ถูกปลดออกไป ฉันเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน หยดน้ำฝนเกาะตามใบไม้ระยิบระยับ ใต้ต้นมะม่วงที่พ่อสามีเคยชอบนั่ง มีใบไม้ร่วงปกคลุมพื้นดินบางๆ ฉันนั่งลงตรงจุดเดิม เงยหน้ามองท้องฟ้า เสียงนกกระจิบร้องอยู่บนกิ่งไม้สูง ลมอ่อนๆพัดผ่านผมฉันเบาๆ ความทรงจำเก่าๆผุดขึ้นมาอีกครั้ง วันที่พ่อสามียังมีชีวิตอยู่ วันที่เขาหัวเราะกับเรื่องเล็กๆ วันที่เขาเอ่ยคำว่าอย่าลืมดูแลตัวเองนะลูก ฉันยิ้มทั้งน้ำตา เพราะรู้ว่าแม้กาลเวลาจะผ่านไป แต่คำพูดเหล่านั้นยังคงชัดเจนในหัวใจ เหมือนเพิ่งได้ยินเมื่อวาน ฉันตั้งใจจะดูแลบ้านหลังนี้ต่อ ดูแลต้นมะม่วงที่พ่อปลูก ให้มันเติบโตต่อไปเหมือนความรักที่เขาทิ้งไว้ ไม่ให้เหี่ยวเฉาเหมือนใบไม้ที่ร่วงลงพื้น ในตอนเย็นแสงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ฉันยืนมองเงาของตัวเองทอดยาวไปบนพื้นดิน สายลมเย็นพัดผ่านอีกครั้ง พร้อมกลิ่นยาหมักอ่อนๆที่แตะปลายจมูก ฉันหลับตา ยิ้มเบาๆแล้วพูดกับสายลมว่า พ่อหนูไม่เหงาแล้วนะคะ และในวินาทีนั้น ฉันรู้ว่าเขายังอยู่ ไม่ใช่ในเงา ไม่ใช่ในกลิ่น แต่ในหัวใจของฉัน อย่างเงียบงันและงดงามตลอดกาลค่ำคืนนั้นท้องฟ้าเต็มไปด้วยดาว แสงจันทร์ส่องลงมากระทบใบมะม่วงจนเป็นประกาย ลมพัดแผ่วเบาเสียงจักจั่นดังประสานเป็นจังหวะสงบ ฉันยืนอยู่ตรงระเบียงมองขึ้นไปบนฟ้าอย่างเงียบงัน หัวใจเต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่น ไม่ใช่เพราะอากาศ แต่เพราะความทรงจำที่ยังมีชีวิตอยู่ ความรักที่ไม่เคยสูญหาย ฉันได้เรียนรู้ว่า บางครั้งการจากลาไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือการเปลี่ยนรูปของความผูกพัน จากร่างกายกลายเป็นสายลม จากคำพูดกลายเป็นความคิดถึง ในทุกวันที่ฉันเหนื่อย ในทุกคืนที่ฉันเงียบ ฉันยังคงรู้สึกได้ถึงพลังนั้น พลังของคนที่รักฉันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด บางครั้งตอนกลางคืน เมื่อเสียงลมพัดผ่านประตูไม้ มันจะมีเสียงเบาๆคล้ายเสียงกระซิบ หนูทำได้ดีมากแล้วลูก ฉันยิ้มออกมาโดยไม่รู้ตัว เพราะรู้ทันทีว่าเป็นเสียงของใคร เสียงที่เคยเตือนให้ไปอาบน้ำเถอะ เสียงที่เคยทำให้ฉันกลัวในคืนแรก แต่ตอนนี้กลับกลายเป็นเสียงที่ทำให้ฉันอบอุ่นที่สุดในโลก เวลาผ่านไปหลายปี ลูกของฉันโตขึ้น ฉันมักจะพาพวกเขามานั่งใต้ต้นมะม่วง เล่าเรื่องของชายชราผู้ใจดี ที่ไม่เคยจากไปจากหัวใจของเราเลย เมื่อพวกเขาถามว่าแม่คิดถึงคุณปู่ไหม ฉันยิ้มและตอบเบาๆ แม่ไม่ต้องคิดถึงเพราะปู่ยังอยู่ที่นี่เสมอ แล้วฉันก็มองขึ้นไปบนท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงดาว ในใจเงียบสงบ พร้อมเสียงกระซิบในสายลมอีกครั้ง ไปอาบน้ำเถอะลูก แล้วพักผ่อนให้สบายนะ ฉันหัวเราะเบาๆกับเสียงนั้น ไม่ใช่เพราะขำ แต่เพราะความรู้สึกคิดถึงที่เอ่อล้นอยู่ในใจ ดวงจันทร์คืนนี้ส่องแสงนวล ล้อมรอบด้วยดาวนับพัน ลมเย็นพัดผ่านต้นมะม่วงให้ไหวเบาๆ เหมือนกำลังตอบรับเสียงจากอีกโลกหนึ่ง ฉันยืนหลับตาสูดกลิ่นหอมของดินหลังฝน ภาพใบหน้าอ่อนโยนของพ่อสามีลอยขึ้นในใจ เขายังคงยิ้มเหมือนเดิม รอยยิ้มที่เคยทำให้บ้านทั้งหลังอบอุ่น ฉันรู้ว่าเขาอยากเห็นทุกคนมีความสุข อยากให้บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ไม่ใช่เสียงสะอื้นของความคิดถึง เขาคงไม่อยากให้ใครเศร้าเพราะเขา ฉันหันกลับเข้าบ้าน เปิดไฟอ่อนๆในห้องรับแขก ภาพครอบครัวที่แขวนอยู่บนผนังยังอยู่ครบทุกใบ และตรงกลางคือรูปของเขาในชุดผ้าขาวเรียบ ฉันวางดอกไม้สีขาวลงหน้ารูป มือแตะกรอบรูปเบาๆ พ่อขอบคุณนะคะที่ไม่เคยทิ้งหนูไว้คนเดียว น้ำเสียงฉันสั่นแต่เต็มไปด้วยความรัก จากนั้นฉันดับไฟทุกดวง ปล่อยให้แสงจันทร์ส่องลอดผ่านหน้าต่างเข้ามา บรรยากาศสงบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ก่อนจะขึ้นเตียงฉันเดินผ่านหน้ากระจก แล้วก็เหมือนเคย ในเงาสะท้อนนั้น ฉันเห็นรอยยิ้มอบอุ่นของเขาอีกครั้ง ฉันยกมือไหว้ยิ้มตอบ พ่อหนูจะไปอาบน้ำแล้วค่ะ เสียงหัวเราะเบาๆดังขึ้นในหัวใจ และเมื่อฉันปิดประตูห้องน้ำลง ฉันรู้ทันทีว่า คืนนี้พ่อคงยิ้มอยู่บนฟ้า เฝ้ามองฉันด้วยความรักเหมือนทุกคืนที่ผ่านมาไอน้ำอุ่นลอยขึ้นคลุ้งในห้องน้ำ กลิ่นสบู่หอมจางๆผสมกับกลิ่นยาหม่องที่ยังติดอยู่ในความทรงจำ ฉันยืนหลับตาปล่อยให้น้ำอุ่นไหลผ่านร่าง หัวใจนิ่งสงบไม่สั่นไหวเหมือนครั้งก่อน เสียงน้ำกระทบพื้นดังเป็นจังหวะ ราวกับกล่อมให้ฉันคิดถึงวันเก่าๆอีกครั้ง วันที่พ่อสามีเคยเดินเข้ามาในครัว ถามเสียงเรียบว่าวันนี้อยากกินอะไรลูก ฉันยิ้มออกมา ความทรงจำนั้นยังชัดเจนเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน เสียงของเขาอบอุ่น น้ำเสียงที่มีทั้งความห่วงใยและความอ่อนโยน เมื่ออาบน้ำเสร็จฉันเช็ดตัวและเดินออกมาช้าๆ แสงจันทร์ยังส่องลอดผ่านม่านเข้ามา ส่องให้เห็นภาพกรอบรูปของพ่อสามีที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ เงาแสงสะท้อนบนกระจกทำให้รอยยิ้มของเขาดูมีชีวิต ฉันนั่งลงตรงนั้น จุดเทียนเล่มเล็กข้างกรอบรูป เปลวไฟไหวเบาๆเหมือนกำลังเต้นตามเสียงลม และในแสงนั้นฉันพูดออกมาเบาๆ พ่อข้าหนูไม่กลัวอีกแล้วนะ เพราะพ่อยังอยู่ในทุกสิ่งที่หนูทำ ขณะพูดเสียงลมพัดผ่านหน้าต่าง เปลวเทียนโยกไหวแต่ไม่ดับ กลิ่นยาหม่องลอยอ้อยอิงอยู่ในอากาศ อ่อนโยนเหมือนอ้อมกอดของใครบางคน ฉันมองเปลวไฟนั้นอยู่นาน จนกระทั่งหัวใจเริ่มอุ่นขึ้นอย่างแปลกประหลาด เหมือนพ่อยังนั่งอยู่ข้างๆ ฟังฉันพูดกับฉันโดยไม่ต้องเอ่ยคำใด คืนนั้นฉันนอนหลับอย่างสงบที่สุดในรอบหลายปี ไม่มีเสียงฝีเท้า ไม่มีเสียงเรียก แต่ก่อนหลับสนิทฉันกลับได้ยินเสียงกระซิบเบาๆจากในฝัน พ่อจะอยู่ตรงนี้เสมอลูกไม่ต้องกลัวอีกต่อไปแล้วฉันสะดุ้งตื่นในเช้าวันใหม่ ลมหายใจแรกที่สูดเข้าไปเต็มปอดนั้นเต็มไปด้วยความสดชื่น เสียงนกร้องข้างนอกหน้าต่างกลายเป็นเสียงแรกที่ฉันได้ยิน และหัวใจรู้สึกเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ฉันลุกจากเตียงเดินไปเปิดผ้าม่าน แสงแดดอ่อนๆสาดเข้ามาแต่บนพื้นไม้เก่า บ้านทั้งหลังสว่างขึ้นราวกับมีชีวิตอีกครั้ง อากาศมีกลิ่นสะอาดปนกลิ่นดอกไม้ที่ปลิวเข้ามาจากสวน ฉันมองไปที่หิ้งพระ เทียนที่จุดเมื่อคืนเหลือเพียงขี้เทียนละลายเล็กน้อย แต่เปลวไฟจากเมื่อคืนยังคงอยู่ในใจฉัน อุ่นและสว่างในความทรงจำ ฉันเดินออกไปที่สวนหลังบ้าน ต้นมะม่วงที่พ่อปลูกยังคงยืนมั่นคง ใบเขียวสดไหวไปตามสายลม มีผลมะม่วงลูกเล็กๆห้อยอยู่ตามกิ่ง ฉันยิ้มพลางพูดกับต้นไม้นั้นเบาๆ พ่อจ๋าดูสิต้นที่พ่อปลูกยังแข็งแรงอยู่เลยนะ เหมือนสายลมตอบกลับด้วยเสียงพัดอ่อนๆ ใบไม้สั่นระริกราวกับกำลังพยักหน้ารับ ฉันรู้แล้วว่าพ่อไม่เคยจากไป เพียงแค่เปลี่ยนวิธีอยู่กับฉันเท่านั้น อยู่ในสายลม อยู่ในกลิ่นยาหม่อง อยู่ในทุกความอบอุ่นที่ฉันรู้สึกได้โดยไม่ต้องมองเห็น จากวันนั้นฉันเริ่มเขียนบันทึกเล่มหนึ่ง ตั้งชื่อว่าคำจากพ่อ ในนั้นฉันเขียนถึงทุกคืนที่ได้ยินเสียงของเขา ทุกความกลัวที่กลายเป็นความเข้าใจ และทุกความเงียบที่แปรเปลี่ยนเป็นความรัก ฉันตั้งใจว่าจะเก็บบันทึกเล่มนี้ไว้ให้ลูกๆอ่าน เพื่อให้พวกเขารู้ว่า แม้คนที่เรารักจะจากไป แต่ความรักจะยังคงอยู่ ในบ้าน ในสายลม และในหัวใจของเราตลอดไปฉันพยายามหายใจให้สม่ำเสมอ แต่เสียงฝีเท้าที่ค่อยๆเข้าใกล้ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงราวกับจะทะลุออกมาจากอก ประตูค่อยๆเปิดออก แสงไฟจากทางเดินลอดเข้ามาเพียงเล็กน้อย เผยให้เห็นเงาของพ่อสามีที่ยืนอยู่ตรงนั้น ฉันจับผ้าห่มแน่นจนมือสั่น พ่อสามีมองมาด้วยสายตานิ่งเฉย ก่อนพูดด้วยเสียงเรียบว่า ไปอาบน้ำเถอะ คำพูดนั้นดังขึ้นช้าๆ แต่กลับดังก้องในหัวฉันไม่หยุด ฉันไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงพูดเช่นนั้นทุกคืน เขาไม่ได้พูดต่อ เพียงยืนอยู่ตรงนั้น ราวกับรอคำตอบจากฉัน ฉันสั่นสะท้านทั้งตัว แต่ก็ไม่กล้าขยับแม้แต่นิ้วเดียว เพราะความรู้สึกบางอย่างบอกว่า สิ่งที่อยู่ตรงหน้านี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลยฉันกลืนน้ำลายลงคออย่างยากลำบาก อากาศในห้องเย็นเฉียบ แต่เหงื่อกลับไหลซึมตามแผ่นหลัง พ่อสามีไม่ละสายตา แสงจากทางเดินสะท้อนดวงตาเขา ราวกับมีบางสิ่งกำลังซ่อนอยู่ในนั้น ฉันพยายามพูดเสียงเบา คุณพ่อ มีอะไรหรือคะ ไม่มีคำตอบ มีเพียงเสียงลมหายใจที่สม่ำเสมอ และความเงียบที่อัดแน่นจนหูอื้อ เขาเอียงคอเล็กน้อย แล้วพูดซ้ำด้วยเสียงเดิม ไปอาบน้ำเถอะ ฉันเริ่มรู้สึกหนาวเย็นแปลกๆ กลิ่นอับของผ้าม่าน ผสมกับกลิ่นเหมือนน้ำมันเก่าจากร่างเขา ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด ฉันขยับตัวอย่างช้าๆ พยายามลุกขึ้นแต่ขาแข็งราวกับถูกตรึงไว้ หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ ในหัวมีเพียงคำถามวงเวียน เขาเป็นใครกันแน่ และทำไมถึงต้องพูดประโยคนี้ทุกคืน ฉันสูดลมหายใจลึก รวบรวมความกล้าที่เหลืออยู่ทั้งหมด แล้วลุกขึ้นจากเตียงอย่างระมัดระวัง แสงไฟในห้องสลัว ฉันก้าวไปข้างหน้าเพียงสองก้าว แต่ทันใดนั้น พ่อสามีก็ถอยหลังไปช้าๆ สายตายังคงมองตรงมาที่ฉัน คุณพ่อ ทำไมต้องพูดแบบนั้นทุกคืนคะ เสียงของฉันสั่นจนแทบฟังไม่ออก เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนพูดช้าๆราวกับกลืนคำในลำคอ พ่อ แค่คิดถึงแม่ของลูก ประโยคนั้นทำให้ฉันนิ่งงัน หัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ฉันมองเห็นแววตาของเขา เศร้าเหนื่อยและว่างเปล่า พ่อสามีหันหลังเดินออกจากห้อง เงาของเขาค่อยๆหายไปตามแสงทางเดิน ฉันทรุดตัวนั่งลงข้างเตียง หยาดน้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว และเพิ่งเข้าใจในวินาทีนั้นเอง ที่แท้ไปอาบน้ำเถอะ คือคำพูดที่เขาเคยพูดกับแม่ของสามี ทุกคืน ก่อนที่เธอจะจากไปตลอดกาล เสียงในหัวเงียบลง เหลือเพียงความอ่อนโยนและความเศร้าที่ปะปนกัน ฉันยกมือไหว้ทิศที่เขาเดินจากไป พร้อมกระซิบเบาๆ คุณพ่อ หลับให้สบายนะคะ